ดิฉันชื่อเด็กหญิงเกจิตา พรหมทิพย์กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วันนี้จะมาอ่านทำนองเสนาะวันครูค่ะ
ครับท่านฟังอยู่นี้ก็เป็นการอ่านทำนองเสนาะบรรคู
บรรจงจัน
เกาะแก้วเวฬุวันนะครับ
ไม้
วันที่สิบเอ็ดมิถุนายน
ด้วยใจ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
น้อม ยากแรกร้องเข็นแสงแต่งแต้มรู ดอกมะเขือเอื้อหนุนคุณพรังพรู ดอกรักชู บูชาครูอาจารย์ พร้อมเทียนธูปวันทา คารวะ ศิษย์มานะเล่าเรียนเขียนอ่าน เฝ้าสั่งสมวิชาข้าเชี่ยวชาญ จึงเบ่งบานปัญญาอย่างคาบควร วันไหว้ครู เวียนมาอีกคราหนึ่ง ศิษย์ซาบซึ้งความดี มีครบถ้วน ด้วยอบรมสอนสั่งหวังชี้ชวน ทั้งหมดมวลด้วยใจ ไร้เล่ห์กล พระฤหัสบดีอิทธิพล ดังเพชรกลประกายเกิดกำเนิดผล ด้วยไม้แทนคุณค่าครูสากล มินายคนเวียนอีกคราบูชาครู สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกันนิกา มงปาย กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีสาม วันนี้จะมาอ่านอ่านกลอนเทิดไท้ครู เทิดพระคุณครู อันคุณครูคำนี้มีความหมาย อันหลากหลายคำพูดจะกล่าวถึง คือผู้ให้ทรัพย์วิชาน่าคำนึง คือผู้ซึ่งอบรมให้ทำดี อีกครูนี้เหมือนพ่อแม่คนที่สอง ครูจึงต้องอดทนต่อหน้าที่ ครูสั่งสอนเป็นแม่พิมพ์ศิษย์ต้องคำนึง เรือจ้างนี้น้ำใจงามงามพระคุณ
ขอเสียงปรบมือให้กับ ทั้งเก้าคนอีกครั้งครับ อ่าเชิญ
เสื้อ ลายดอก
ก็ขอยุติ
ประจำโรงเรียนนะคะเพื่อไทย
การ
นักเรียนใส่ไซส์อะไร
ภาควิชาการของเกาะแก้วเวฬุวันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
นะคะให้นักเรียนแต่ละคนนะคะ
สวัสดีครับ
แจ้งคุณครูว่าใส่